เมื่อบอนสีของเราโตขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆแต่ว่าขนาดกระถางของเขาไม่เหมาะสมมีขนาดกระถางที่เท่าเดิมนะคะเราก็ควรเปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้กับเขาใหม่เพื่อที่จะให้บอนสีของเรานั้นแตกยอดแตกใบโตได้เต็มที่มากขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆเรามาพบกันอีกแล้วนะคะที่ช่องมินตา garden วันนี้นะคะมินก็จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้กับบอนสีนางไหมนะคะซึ่งเขาก็มีต้นที่โตขึ้นแล้วแต่ว่ากระถางเขาก็ยังเป็นไซส์เดิมอยู่นะคะเพื่อนๆเราจะสังเกตได้จากใบนะคะใบแรกเขาก็จะมีใบที่เขียวนะคะเพื่อนๆแต่พอขึ้นใบที่สองใบที่สามเขาก็จะเริ่มเหลืองเริ่มซีดแล้วค่ะ สาเหตุหลักๆนะคะเพื่อนๆก็มาจากดินค่ะดินที่เขาไม่มีแร่ธาตุหรือว่าดินขาดสารอาหารนะคะก็เลยทำให้บอนสีของเรานั้นมีใบที่เหลืองใบที่ซีดนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเติบโตได้เต็มที่นะคะมิ้นก็เลยจะเปลี่ยนกระถางให้เขามีใบที่ใหญ่ขึ้นค่ะ ดินนี้มิ้นก็ได้ผสมแล้วนะคะเพื่อนๆก็จะมีดินร่วนผสมกับแกบแล้วก็ใบก้ามปูนะคะ ได้ผสมเข้ากันแล้ว หลังจากนั้นนะคะมิ้นก็จะใช้เปลือกไข่เปลือกไข่ตัวนี้เรานำเขาไปตากแดดก่อนนะคะเพื่อนๆนำไปตากแดดให้แห้งเราถึงจะนำเขามาใช้ใหม่ได้นะคะ ก็จะบี้บี้เลยค่ะก็จะบดให้เขาเป็น หยาบๆอย่างนี้เลยนะคะผสมไปกับดินเพื่อที่จะให้ลำต้นของบอนสีของเรานั้นแข็งแรงค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสามารถใช้ได้นะคะเพื่อที่เราจะได้เพิ่มสารอาหารให้กับดิน ผสมเล็กน้อยก็ได้ค่ะ เขาก็จะมีกลิ่นเหม็นนิดนึงนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เดี๋ยวเรามาลื้อกระถางบอนสีกันเลยนะคะ เวลาเราลื้อนะคะเราต้องจับ จับปลายดินตรงนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ นี่ ระวังรากเขาขาดด้วยนะคะเพื่อนๆ เราก็ได้เปลี่ยนดินและเปลี่ยนกระถางให้กับบอนสีเรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อบอนสีของเราโตขึ้นแล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าขนาดกระถางของเขาไม่เหมาะสม มีขนาดกระถางที่เท่าเดิมนะคะ เราก็ควรเปลี่ยนดินแล้วก็เปลี่ยนกระถางให้กับเขาใหม่ เพื่อที่จะให้บอนสีของเรานั้นแตกยอดแตกใบโตได้เต็มที่มากขึ้นค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้มิ้นในคลิปถัดไปฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ